เปิดรายได้เจชนาธิปหลังฉีกสัญญา หนึ่งร้อยสามสิบ ล้าน ฮือฮาฟรอนตาเล่ยื่นซื้อชนาธิปค่าตัวแพงสุดเป็นประวัติศาสตร์ไทย เมื่อสื่อญี่ปุ่นรายงานข่าวใหญ่ คาวาซากิ ฟรอนตาเล่แชมป์เจลีกยื่นข้อเสนอก้อนโตให้คอนซาโดเล่ซัปโปโรเพื่อขอซื้อตัวเจชนาธิป สรงกระสินธ์ยอดเพลย์เมคเกอร์ช้างศึกไปร่วมทีม ซึ่งจะทำให้กัปตันช้างศึกกลายเป็นผู้เล่นไทยที่มีค่าตัวแพงสุดในประวัติศาสตร์ทันที ส่วนเจชนาธิป สรงกระสินธ์รับจากคอนซาโดเลซัปโปโรอยู่ที่ สี่สิบ ล้านเยนต่อปี ราว สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านบาท รั้งอันดับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ของลีก โดยระบุวงเงินสูงจนสามารถทำให้เมสซี่เจกลายเป็นผู้เล่นไทยที่มีค่าตัวสูงสุดในประวัติศาสตร์ได้เลย ทั้งนี้แชมป์ลีกสูงสุดญี่ปุ่นสิบสมัย ประทับใจในฝีเท้าของมิดฟิลด์ทีมชาติไทยอย่างมาก หลังเฝ้าติดตามดูผลงานมาตลอด นับตั้งแต่เจ้าตัวย้ายจากเมืองทองยูไนเต็ดในเมืองไทย ไปที่ซัปโปโรโดมเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด ภายใต้สัญญายืมตัว ซึ่งดาวเตะร่างเล็กทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ โดยคว้ารางวัลแข้งทรงคุณค่าประจำสโมสร และยังได้รับโหวตให้ติดทีมยอดเยี่ยม เจลีกประจำซีซั่น สองพันสิบแปด ด้วย กระทั่งถูกคอนซาโดเรซัปโปโรจับเซ็นสัญญาอย่างถาวรในปี สองพันสิบเก้า และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ชนาธิปเพิ่งฟอร์มสุดยอดพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพหมาดๆเมื่อวันปีใหม่ที่ผ่านมา พร้อมกับคว้ารางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าประจำทัวร์นาเมนต์ควบด้วยดาวซัลโวร่วม ทำให้ทางแชมป์ญี่ปุ่นยิ่งให้ความสนใจในฝีเท้าของเขา ทั้งนี้ชนาธิปค้าแข้งกับคอนซับมาแล้ว สี่ ปีครึ่ง ตั้งแต่กลางปี สองพันสิบเจ็ด โดยมีสัญญาเหลือกับนกฮูกเมืองเหนืออีก สอง ปี เพิ่งลงเล่นศึกเจลีกครบ หนึ่งร้อย เกม ไปเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา โดยลงสนามทุกรายการไปแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เกม ยิง สิบห้า แอสซิสต์ ยี่สิบสอง หากว่าการย้ายทีมประวัติศาสตร์ครั้งนี้เกิดขึ้น จะทำให้ชนาธิปได้พบกับความท้าทายครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต ทางการช่วยฟรอนตาเล่ป้องกันแชมป์เจลีก รวมถึงได้รับความสำเร็จในศึก เอ เอฟ ซี แชมป์ลีกด้วย ล่าสุด พ่อจุ้งก้องภพ สรงกระสินธ์ เปิดเผยกับเพจบีบางปะกง ถึงข่าวการเตรียมย้ายทีมของลูกชายว่าตนไม่เคยทราบมาก่อน แต่รู้มาจากด้ามประจำตัวทีชัง ถึงเรื่องการย้ายทีมดังกล่าว พร้อมระบุว่าเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์มาก เพราะลูกชายไม่เคยบอกตนมาก่อน และก่อนหน้านี้เขาเคยบอกว่าจะมีข่าวดีหลังปีใหม่ นอกจากนี้คุณพ่อของเมสซี่เจ เผยต่อไปด้วยว่าชนาธิปเคยบอกตนว่าจะเอาแชมป์เจลีกและ เอ็ม วี พี มาให้ได้สักครั้ง ซึ่งเป็นไปได้ยากหากยังอยู่กับฮอกไกโด คอนซาโดเรซัปโปโร